มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกผันวรรณยุกต์ อักษรต่ำคู่ ตอนที่ 1 ค่ะ คออาคา คาเอกค่า คาโทค้า คา ค่า ค้า ชออาชา ชาเอกช่า ชาโทช้า ชา ช่า ช้า ซออาซา ซาเอกซ่า ซาโทซ้า ซา ซ่า ซ้า ทออาทา ทาเอกท่า ทาโทท้า ทา ท่า ท้า พออาพา พาเอกพ่า พาโทพ้า พา พ่า พ้า ฟออาฟา ฟาเอกฟ่า ฟาโทฟ้า ฟา ฟ่า ฟ้า ฮออาฮา ฮาเอกฮ่า ฮาโทฮ้า ฮา ฮ่า ฮ้า หากถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บัวได้ค่ะ